ไปเรื่องกันไป ไปอันนี้เอาไปกันไปนั่นน่ะ
ยิ้มใส่เจ้าภาพ เนี่ย มันยิ้มใส่เจ้าภาพ ไอ้พวกมันบอกว่าเดี๋ยวก่อนถ้ากูต้มก่อนนะมึงบ่ต้องมายิ้มใส่กูกูจะฟาดก่อนแล้วนะ บ่ต้องมายิ้มใส่แหละ
วัน เนี่ยขนมมันขนมมัน
ไอ้นี่
โอ้เบาอ่ะถ้าคนไทยมันโอ้ยเหี้ยนี่เบาเลย บ่สู้แน่ไหน
ขนมมันก็ขนมลูกกุ้ย
มาคุย
ขนมไก่
มาลุยลุย
ขนมไก่ห่าน
นี่
ข้างบนมีน้ำ
ขนมไข่หง
ลูกนี่นะไปส่งเลยแม่เจ็บมันเดี๋ยวก่อนนะ